ดูโฆษณาให้เขาหน่อยนะคะ จุ๊บจุ๊บน่ารักที่สุดเลยค่ะ นางฟ้าลงมาเป็นบอสใหญ่ตอนที่หนึ่งร้อยเก้า ไม่ชอบจริงๆหรอ เจ้า เจ้าทำแบบนี้ได้ยังไง เจ้า เจ้าจูบข้าได้ยังไง ทำไมข้าจะจูบเจ้าไม่ได้ เจ้าคือกุ้ยผินของข้านะ อะ เฟิงเซียว เจ้าคนหยาบคาย นี่เรียกว่าหยาบคายแล้ว งั้นข้ายังหยาบคายได้มากกว่านี้อีกนะ อะ อะ อะไร เฟิงเซียว เจ้า เจ้าจะทำอะไรอ่ะ ดึกดึกดื่นดื่นชายโสดกับสาวโสด เจ้าคิดว่าข้าจะทำอะไรล่ะ เจ้ายังมีโลกเก่าอยู่ เจ้าจะวางมาดข่มขวัญทำไม จะพูดอะไร ข้าวางมาดข่มขวัญ ใช่แล้ว ข้าไม่ได้พูดผิด อ่า ดีมาก ในเมื่อเป็นเช่นนี้ งั้นข้าจะทำให้เจ้าได้รู้ ว่าข้าวางมาดข่มขวัญจริงๆหรือเปล่า อะ อะไรนะ เฟิงเซียว เจ้าเมามากแล้วนะ อย่าทำบ้าๆนะ ข้าเมาแล้วแต่ยุนเหมียน เจ้าไม่รู้หรอว่า เวลาผู้ชายเมาจะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ยากขึ้น เอ่อ เดี๋ยวก่อน เฟิงเซียว ข้าผิดไปแล้ว เจ้าอย่าเป็นแบบนี้สิ ควบคุมอารมณ์หน่อย ควบคุมอารมณ์ก็ได้ เอ๊ะ งั้นเจ้าบอกข้ามา ทำไมเจ้าต้องเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาด้วย อะอะไรนะ ข้าบอกเจ้าไม่ได้ ไม่บอก งั้นพวกเราก็ทำกันต่อเถอะ ฟังเสียวเจ้า ราตรีนี้ยังอีกยาวไกล พวกเรามีเวลาเหลือเฟือ ค่อยๆทำ จะจะเจ้าบ้านี่ บีบบังคับคนอื่นได้ยังไง เวทมนต์ของข้าใช้ไม่ได้ผลกับเขาอีก จะไม่บอกจริงๆเหรอ ไม่บอก ฟฟังเซียว จะจะทำอย่างนี้ได้ยังไง ข้าตั้งใจมาหาเจ้า เจ้ายังทำแบบนี้กับข้า เอาละเอาละ ข้าก็แค่ขู่ให้ตกใจนิดหน่อย ฮะ ฮะ ดึกแล้ว พักผ่อนเถอะ เจ้า เจ้าล้มเลิกแล้วเหรอ ถ้าเจ้าไม่อยากบอก ข้าจะบังคับเจ้าได้เหรอ เอาเป็นว่า แค่เจ้ายังอยู่ข้างกายข้า ก็พอแล้ว ส่วนที่เหลือไว้ เจ้าอยากบอกค่อยบอกก็แล้วกัน ฟังเซียว เอาล่ะ พูดมาขนาดนี้ หรือเจ้าอยากจะต่อเรื่องเมื่อคู่กัน ใครอยากต่อกันเล่า วันนี้ก็มาเป็นคลิปสั้นๆอีกแล้วเนาะ ก็อันนี้เป็นตอนล่าสุดของในแอปเลย ก็อยากให้ทุกคนได้ฟังไวๆ ก็เลยเอามาอ่านนะคะ แหมนางเอกของเรานี่ก็ทำเป็นขัดขืนนะคะ พอพระเอกล้มเลิกนะคะ ก็ถามกับพระเอกว่า อ้าว ล้มเลิกแล้วเหรอ แหม ตัวเองก็เสียดายนี่ ปากไม่ตรงกับใจเลยจริงๆ